หากคุณกำลังรู้สึกหลงทางสับสนในชีวิต นี่คือวิธีแก้
Do you want to know?
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thani Rithmani ช่องที่จะทำให้คุณแก้ปัญหาชีวิตพิชิตความสำเร็จ โดยตัวคุณเองค่ะ หลายครั้งนะคะที่เรารู้สึกสับสนงุนงงกับชีวิต รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกับชีวิตดี จะไปทางไหนจะเลือกอะไรในชีวิต ก็ไม่ถูก บางครั้งเราก็อาจจะอารมณ์เบลอๆนะคะ จนท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ทำให้เราอะไม่อยากที่จะทำอะไร คุณไม่ใช่คนเดียวที่เจอกับปัญหานี้เพราะก่อนหน้าที่ดิฉันจะมาเปิดช่องนี้นะคะ ก็ได้เจอกับปัญหาแบบเดียวกัน รู้สึกเคว้งคว้างมาก เพราะว่าตัวเองอะค่ะเพิ่งออกจากงานบินได้เมื่อประมาณปีที่แล้ว ได้ทดลองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ก็ได้มาเจอกับวิถีชีวิตที่ตัวเองไม่คุ้นเคย ชีวิตก็เลยหลงหลงงงงอยู่พักใหญ่เลยค่ะ เพราะเราอะทำงานบินมาถึง 9 ปี ก็เลยเป็นชีวิตที่ไม่มีความสุขเลยนะคะ แน่อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปฟังต่อ ดิฉันอยากเชิญชวนให้ทุกคนมากดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งเตือนสำหรับช่องนี้ เพื่อที่จะได้รับชมเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีก ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณเป็นอย่างนี้เนี่ยว่าตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหาหรือมีสถานการณ์บางอย่างในชีวิตคุณ ที่คุณไม่ชอบใจ ไม่สบายใจ คุณน่ะก็ไม่แฮปปี้กับมัน คุณอาจจะยังทะเลาะกับแฟน ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตกำลังอาจจะเจอกับปัญหาสุขภาพ คนรอบข้างป่วยนะคะ ปัญหาทุกอย่างเยอะแยะเต็มไปหมด และคุณก็ยังไม่รู้ว่าจะออกจากสถานการณ์เหล่านั้นได้ยังไง สาเหตุที่ 2 ว่าคุณเจอกับสภาวะที่เครียดเกินไปทำให้คุณโฟกัสอะไรไม่ได้ จะอยากทำอะไรที่มันดีกับชีวิตทำไม่ได้ เพราะว่าปัญหานั้นอะมันยังมารุมเร้าแล้วก็มันอยู่ในหัวคุณอยู่ คุณเลยไม่สามารถโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากทำได้ ส่วนสาเหตุที่สำคัญอีกอย่างเลยนะคะ คุณกำลังขาดเป้าหมายในชีวิต คือคุณไม่รู้เลยว่าตอนนี้ชีวิตคุณอะต้องการอะไร คุณมองไม่เห็นเลยว่า 3 ปีนี้ 5 ปีนี้ หรือแม้แต่ 10 ปีข้างหน้า คุณจะทำอะไร และนั่นก็เป็นสาเหตุหลักๆค่ะ ที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า lost นะคะกำลังหลงทางกับชีวิตของตัวเองอยู่ ทีนี้เนี่ยเราไปดูวิธีแก้กันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนะคะ คือคุณจะต้องจัดการกับปัญหาทุกอย่างในชีวิตของคุณ ให้หมดไปก่อน ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องทีละเรื่องจนมันค่อยๆเบาลงบางลงและหมดไปในที่สุด จากนั้นนะคะ คุณก็จะต้องหาเวลาที่จะใช้อยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะค้นหาว่าตัวคุณเนี่ยจริงๆแล้วชอบอะไรไม่ชอบอะไร ยิ่งคุณรู้จักตัวเองได้มากเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้น และจะทำให้คุณเนี่ยแก้ปัญหาในชีวิตต่างๆได้ดีขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ให้คุณเริ่มตั้งเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง คุณอยากจะทำอะไร คุณอยากอยู่ที่ไหน เห็นตัวเองใน 3 ปีเนี่ยเป็นใคร ทำอาชีพอะไร หรือมีรายได้เท่าไหร่ แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่า 3 ปีมันนานเกินไป ก็ให้คุณเริ่มตั้งเป้าหมายในระยะสั้นก่อนว่าอย่างน้อยๆเนี่ยใน 6 เดือน ใน 1 ปี หรือแม้กระทั่งในเดือนหน้านะคะ ฉันเนี่ยอยากที่จะมีอะไร ทีนี้นะคะ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยเริ่มโฟกัสในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาชีวิตอะไรบ้าง ลองบอกดิฉันใต้คอมเมนต์นะคะ เผื่อว่าดิฉันเนี่ยจะมีเทคนิคดีๆอะไรจะช่วยให้คุณแก้ปัญหานั้นได้ นี้ดิฉันก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ